ได้
ปัญหามันคือมันไม่ได้เกี่ยวกับทางเรือดำน้ำระเบิด หรือว่าอะไรครับ
หมดละ
แต่ปัญหามันมาอยู่ที่เครื่องยนต์ที่จะนำมาใส่เรือดำน้ำเนี่ยมันมีปัญหาทางเยอรมันไม่ส่งให้ ประเทศจีนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ได้ทีเนี้ย ประเทศจีนปวดหัว ขี้โกงจีนเนี่ย จีนน่ะขี้โกง มันโกง เห็นไหม เอาเรือดำน้ำไปวิ่งประเทศลาวเลย คุณกะเพราเอาเรือดำน้ำไปวิ่งประเทศลาว ลาวกำลังน้ำท่วม ขุนกะเพราจะเอาไปวิ่ง เอาเรือดำน้ำไปวิ่ง